ตื่นมาก็มีข่าวให้ยั่วเลยนะฮะ เพราะว่ามีตัวย่อมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ข่าววงการบันเทิงครับฉาวมากๆครับ อดีตนางเอกช่องดังครับช่อง7ครับอ้าวพูดไปซะแล้ว ก็ เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยดังมากนะ เป็นนักแสดงหญิงระดับนางเอกสวยขาวหมวย คือแบบผู้ชายยุคนั้นชอบหมดอะนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาออกจากวงการบันเทิงไปแล้ว แต่กลายเป็นประเด็นครับ เพราะว่ามีข่าวหลุดอดีตนางเอกช่องดังแอบซื้อหนุ่มนอกวงการกินเขาซื้อผู้ชายมากินนะฮะ แล้วก็ถูกไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยอัดคลิปแบล็กเมล์ครับแบล็กเมล์ครับ ก่อนที่จะ มาเรียกเงิน400,000แต่ว่าไม่รู้ให้หรือเปล่า แต่ล่าสุดเนี่ยคลิปมันหลุดออกไปในโลกของโซเชียลแล้วนะฮะ ก็วีคงวีเคอะไรก็หลุดไปแล้วครับ แพร่กระจายไปเหมือนเชื้อไวรัสครับ ก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละฮะมันเอาคลิปเนี่ยไปขายให้กลุ่มลับนะฮะกลุ่มลับเขาบอกว่าในราคา 400,000 นะเท่ากับราคาที่ไปแบล็กเมล์อดีตนางเอกหญิงตัวย่อจอจานเลยนะ ก็คลิปความยาว 21 นาทีเห็นหน้าเห็น ทุกอย่างเห็นมิ้วเห็นเอกครบครับ เจ้าตัวเนี่ยยืนยันพร้อมเอาเรื่องถึงที่สุดเดี๋ยวจะแถลงข่าวครับเพราะว่าไม่ต้องไปปกไปปิดมาแล้วครับต้องเอาเรื่องไอ้ผู้ชายคนนั้นให้ถึงที่สุดครับนางเอกมีชื่อย่อว่าจอจานนะฮะชื่อเล่น ก็เป็นอดีตนางเอกช่อง7ครับอย่างที่บอกครับคงต้องรอครับให้เขาเปิดชื่อครับไปเปิดก่อนไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเดี้ยงซะฮะ ก็ อีกไม่นานครับรอชมพร้อมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยครับนี่ลาไปกันครับสวัสดีครับ
กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง